มาๆค่ะ เรื่องของคุณลิ นามสมมติ ต่อจากคราวที่แล้ว เรื่องสุดท้ายนี้เกี่ยวกับบ้านเหมือนกันค่ะ อย่างที่บอกว่าตั้งแต่พ่อกับแม่เราหย่ากัน แม่เราก็ย้ายมาอยู่ภาคใต้ ตอนแรกอยู่บ้านหลังหนึ่งที่อยู่ในเมือง แต่พอแม่ไปรู้จักกับพ่อเลี้ยง แฟนใหม่แม่หนักค่ะ พ่อเลี้ยงเป็นชาวต่างชาติ เขาชอบและอยากจะมีบ้านที่อยู่นอกเมือง เพราะบรรยากาศดี ผู้คนไม่พลุกพล่าน ก็เลยไปดูบ้านไว้ที่หนึ่งแต่มันเป็นบ้านร้างที่โทรมมาก ไม่มีใครอยู่มาเป็น10 ปีแล้ว ตอนแม่พาเราไปดูบ้านครั้งแรก เราเห็นบ้านแล้วรู้สึกหดหู่มากในบ้านมันดูมืดมนกว่าบ้านอื่นๆแถวนั้น เราบอกแม่แม่ก็ไม่ฟัง แม่บอกว่าก็ธรรมดาแบบนี้แหละ เพราะบ้านไม่มีคนอยู่มานาน เดี๋ยวพอเราทำใหม่มันก็ดีขึ้นเอง สุดท้ายแม่กับพ่อเลี้ยงก็ตัดสินใจซื้อบ้านนั้น ก่อนที่จะย้ายไปอยู่บ้านหลังนั้น คืนหนึ่งเราฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมาบอกเราว่า อย่ามายุ่งกับเขาเราก็บอกกลับไปว่าเราไม่เคยไปยุ่งกับเขา เราไม่รู้จักเขาเขาบอกว่าก็บ้านที่พวกมึงกำลังจะไปอยู่ มันคือบ้านกูอย่ามายุ่งออกไป แล้วก็ร้องกรีดใส่เราพอตอนเช้าเราก็ไปเล่าให้แม่ฟัง แม่บอกว่าเราคิดมากไปเองจนเก็บไปฝัน หลังจากนั้นแม่ก็ดำเนินการทุบบ้านหลังเก่า แล้วก็สร้างบ้านขึ้นมาใหม่ตรงที่ดินผืนนั้น โดยใช้โครงสร้างของบ้านเดิมพอสร้างเสร็จ เราก็ฝันอีกค่ะฝันอะไรน่ากลัวน่ากลัวเกี่ยวกับบ้านหลังนั้น อย่างเช่นมีเด็กตกมาจากหน้าต่างชั้นสอง ลงมาตายอยู่หน้าบ้านเลือดเต็มหัวไปหมด แล้วพอมองขึ้นไปที่หน้าต่าง ก็เห็นผู้หญิงคนเดิมหัวเราะแบบสะใจอยู่ ตอนเช้าเราก็ไปเล่าให้แม่ฟังอีก แต่แม่ก็ยังไม่เชื่อเหมือนเดิม จนบ้านเสร็จ ก่อนที่จะย้ายเข้าบ้านเราฝันอีกครั้งค่ะ ในฝันเราหลับอยู่แล้วแม่ก็มาปลุกบอกว่าไปลูกเก็บของได้แล้ว วันนี้เราจะย้ายเข้าบ้านใหม่กัน เราก็เก็บของจนเสร็จไปถึงที่รถ รถของแม่เป็นสีแดงเลือดหมูค่ะ แล้วก็เก็บของใส่กระโปรงหลังรถ เราก้มลงผูกเชือกรองเท้า สายตาของมันก็มาเหลือบขึ้นไปมองตรงกระโปรงหลังรถ คือผู้หญิงคนนั้นนั่งห้อยขาอยู่ที่กระโปรงหลัง ก้มหน้าลงมาแล้วก็ชี้หน้าเราบอกว่า กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่ง แล้วในฝันก็มีเลือดไหลออกมาจากรถเยอะมากๆ จนเรากรี๊ดและตื่นขึ้นมา เรารีบไปบอกแม่ว่า อย่าย้ายเข้าไปที่บ้านหลังนั้นได้ไหม จนแม่ต้องโทรไปเล่าให้ยายฟัง ยายก็ถามถามไป แล้วบอกว่าเลขที่บ้านหลังนั้นพอนับรวมแล้วได้เลข3ตามตำราบ้านเลข3เป็นบ้านที่เฮี้ยนที่สุด แล้วลักษณะของบ้านหน้าบ้านจะมีเสาปูนหนึ่งต้นปักอยู่ เสาหนึ่งต้นที่ปักอยู่ในบริเวณบ้านนั้นเปรียบเสมือนธูปหนึ่งดอก ที่ปักอยู่หน้าบ้านมันไม่ดี ในคืนแรกที่ย้ายไปนอนบ้านใหม่ เราไม่ไปเพราะกลัวมาก แล้วเช้าวันรุ่งขึ้นแม่ก็ได้นิมนต์พระมาทำบุญที่บ้านด้วย มีพระรูปหนึ่งที่นั่งอยู่ในสุดติดกับห้องครัว เราสังเกตเห็นท่านมองเข้าไปในห้องครัวอยู่ตลอด แล้วก็สวดมนต์อีกบทหนึ่งที่ไม่ตรงกับพระรูปอื่นๆ สวดจน พระฉันข้าวอะไรเสร็จ เราเลยเข้าไปถามพระรูปนั้นว่าท่านมองอะไรในครัวตลอด พระท่านว่า เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่หลังบ้านยืนอยู่ที่ครัว ท่าทีโกรธและไม่พอใจ พระท่านถามเรากลับว่า โยมเห็นไหม เราก็เล่าให้พระฟังว่าเราไม่เห็น แต่เราฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่งมา3 ครั้งแล้ว แล้วเรามารู้ประวัติบ้านหลังนี้ทีหลัง ว่าก่อนที่มันจะร้างมาเป็น10 ปี เคยมีครอบครัวอิสลามอาศัยอยู่ และเป็นครอบครัวที่เคร่งศาสนามาก แล้วหลังบ้านตรงที่แม่เราต่อเติมทำเป็นครัวกับห้องน้ำ ก็เคยเป็นที่ที่เขาไว้ใช้ทำพิธีละหมาด แต่พวกเราเป็นชาวพุทธ เราทำกับข้าวแล้วมีหมู และที่ยากไปกว่านั้น คือเราไม่สามารถที่จะทำบุญถึงเขาได้ เพราะเราคนละศาสนากัน หลังจากที่อยู่ได้ประมาณปีหนึ่งแม่เคยไปดูดวงกับเพื่อนหมอดู แกทักว่าบ้านที่อยู่นี่อยู่กันได้ยังไง มีทั้ง3ศาสนาเจ้าที่เป็นอิสลาม พวกเราเป็นพุทธ แล้วพ่อเลี้ยงเป็นคริสต์ ทุกวันนี้เราก็ยังคงอยู่บ้านนี้และเรายังฝันร้าย ไม่ก็โดนผีอำอยู่ตลอดค่ะ